สวัสดีค่ะ ศาสตราจารย์ ดรแพทย์หญิงเพณณินา โอเบอร์ดอร์เฟอร์ ผู้เชี่ยวชาญโรคติดเชื้อในเด็ก ในวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องภูมิคุ้มกันของร่างกาย และการรับประทานสารที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา หลายๆ คนมีความตระหนักเป็นอย่างยิ่งในเรื่องการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย ให้ดีและดียอดเยี่ยม เนื่องจากว่ามีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระบาดทั่วโลกและทำให้ผู้คนเจ็บป่วย และนอนในโรงพยาบาลเป็นจำนวนมาก นั่นก็คือมีคำถามอยู่เสมอว่าเราจะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราได้อย่างไร ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่มีผลกับภูมิคุ้มกันของร่างกายในชีวิตของมนุษย์ เช่น วิถีชีวิต ไลฟ์สไตล์ การนอนหลับ การรับประทานอาหาร ภาวะความเครียดสะสม ส่งผลให้ภาวะภูมิคุ้มกันของร่างกายต่ำลง ดังนั้นก็จะมีคำถามว่าเราจะสามารถรับประทานสารอาหารที่เสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายได้อย่างไร โดยปกติแล้วภูมิคุ้มกันของร่างกายจะช่วยปกป้องร่างกายของเราต่อเชื้อที่เข้ามา เช่น เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา หรือปรสิตเป็นต้น หรือแม้กระทั่งสิ่งแปลกปลอมเข้ามาสู่ร่างกาย ภูมิคุ้มกันของร่างกายจึงแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกที่เราเรียกว่า innate imunity เป็นภูมิคุ้มกันที่สร้างขึ้นตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลย และเป็นภูมิคุ้มกันธรรมชาติ ซึ่งในส่วนนี้ประกอบด้วยสองส่วนด้วยกัน ซึ่งเราเรียกว่าเป็น body barriers หรือส่วนที่ช่วยกั้นเชื้อโรคไม่ให้เข้าสู่ร่างกาย เช่น ผิวหนัง เยื่อบุต่างๆ น้ำลาย หรือภาวะที่มีความเป็นกรดในกระเพาะอาหารเป็นต้น และอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่อยู่ในกระแสเลือด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเซลล์เม็ดเลือดขาว ที่เรารู้จักกันดี เช่น นิวโทรฟิล ลิมโฟไซต์ โมโนไซต์ เป็นต้น และองค์ประกอบที่สำคัญก็คือสารที่เราเรียกว่า complement ซึ่งอยู่ในกระแสเลือดด้วยเช่นกัน ส่วนที่สองที่เราเรียกว่า adaptive imunity เป็นภูมิคุ้มกันที่ร่างกายจะสามารถสร้างขึ้นภายหลัง หลังจากที่ได้สัมผัสกับสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคต่างๆ ในส่วนนี้แบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนั่นก็คือ T cell ทำหน้าที่หลักๆก็คือในการปกป้องสิ่งที่เป็นสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกาย และการป้องกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื้อไวรัส เชื้อรา และวัณโรคเป็นต้น อีกส่วนหนึ่งคือ B cell lymphocyte ซึ่งส่วนนี้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญ ทำหน้าที่ในการสร้างภูมิคุ้มกันที่เราเรียกว่า อิมมูโนกลอบูลิน ซึ่งเป็นอิมมูโนกลอบูลินในกระแสเลือด ที่เรารู้จักกันดี เช่น อิมมูโนกลอบูลิน G อิมมูโนกลอบูลิน M และอิมมูโนกลอบูลิน A เป็นต้น มีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ภูมิคุ้มกันลดลงโดยธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ที่สูงวัยด้วยความเป็นอายุที่สูงขึ้น ดังนั้นจะมีส่วนที่ทำให้ innate imunity หรือภูมิคุ้มกันที่สร้างมาตั้งแต่กำเนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเซลล์นิวโทรฟิลและเซลล์ลิมโฟไซต์จะลดลงอย่างชัดเจน และเซลล์โมโนไซต์ด้วยเช่นกัน ซึ่งเซลล์เหล่านี้จะมีผลทำให้การที่จะสร้างปฏิกิริยาตอบสนองกับโรคติดเชื้อหรือสิ่งแปลกปลอม ลดประสิทธิภาพไป และทำให้การเคลื่อนไหวของเซลล์เหล่านี้ลดลงตามวัยด้วยเช่นกัน ดังนั้นเซลล์ของภูมิคุ้มกันก็เรียกว่าแก่ลงตามอายุ นั่นก็คือประสิทธิภาพเดินช้าวิ่งช้า เก็บกินสิ่งแปลกปลอมได้ช้า นั่นก็ทำให้ผู้ที่สูงอายุมีภูมิคุ้มกันที่ลดลง ส่วนปัจจัยอื่น ๆ ที่ทำให้ภูมิคุ้มกันลดลงอย่างชัดเจน โรค เอ็น ซี ดี และมลภาวะเป็นพิษ อาจจะเป็นในเรื่องของความเครียดที่เรื้อรังและสะสม ส่งผลให้ภูมิคุ้มกันลดลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะมีความเครียด ดังนั้นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง การรับประทานอาหารที่หวานมากเกินไป หรือการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกสัดส่วน รวมทั้งการออกกำลังกายน้อย ไม่เพียงพอและการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอเป็นต้น ดังนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะมีความสนใจในการเพิ่มภูมิคุ้มกันและสารที่จะต้านภาวะต่างๆของการติดเชื้อด้วยการที่เราจะสามารถปรับวิถีชีวิตของเราเองนอนหลับให้เพียงพอการออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่มีสัดส่วนที่ดี การลดภาวะแอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่ และที่สำคัญก็คือการรับประทานผลิตภัณฑ์สารอาหารที่เพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกาย ในปัจจุบันสารอาหารที่เพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกาย เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่เราเรียกว่าคอลอสตรุมหรือน้ำนมเหลืองของแม่วัวที่เพิ่งคลอดใหม่ๆ เป็นองค์ประกอบของน้ำนมเหลืองที่มีคุณค่าและผ่านขบวนการพาสเจอไรส์และผ่านขบวนการที่ใช้ความแรงดันสูงที่อุณหภูมิต่ำทำให้เกิดเป็น colostrum powder กลายเป็นผงซึ่งสามารถนำมารับประทานและเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ดี ในส่วนประกอบตรงนี้เรามีองค์ประกอบที่สำคัญก็คืออิมมูโนกลอบูลิน จี ดังที่กล่าวไปแล้ว ซึ่งอิมมูโนกลอบูลิน จี หรืออิมมูโนกลอบูลินตัวที่สำคัญตรงนี้จะช่วยในการปกป้องเชื้อโรคทุกชนิดเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งไวรัส แบคทีเรีย ปรสิต เชื้อราเป็นต้น รวมทั้งสิ่งแปลกปลอมต่างๆที่เข้าสู่ร่างกาย และในคอลอสตรุมเองยังมีองค์ประกอบที่สำคัญก็คือ growth factor ซึ่งตรงนี้จะช่วยในการที่จะสร้างภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวให้มากขึ้น และทำหน้าที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอด้วยเช่นกัน สำหรับองค์ประกอบในสารอาหารที่เพิ่มภูมิคุ้มกันในส่วนที่สอง เราเรียกว่า เบต้ากลูแคนซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญเป็นไฟเบอร์และเป็นกลุ่มเส้นใยคาร์โบไฮเดรตซึ่งผลิตจากเซลล์ ผนังเซลล์ของเชื้อยีสต์ ในปัจจุบันเราเชื่อว่ามีสารที่สำคัญก็คือต้านอนุมูลอิสระและช่วยในการเพิ่มเซลล์เม็ดเลือดขาวให้มากขึ้นดังนั้นสารนี้ก็จะช่วยในการที่จะเสริมสร้างเม็ดเลือดขาวให้มีประสิทธิภาพและสามารถป้องกันเชื้อโรคได้อย่างดีและองค์ประกอบที่สามคือซิงค์กลูโคเนตซึ่งสารองค์ประกอบตรงนี้เราเรียกว่าแร่ธาตุสังกะสีปกติแล้วร่างกายไม่สามารถที่จะสร้างแร่ธาตุสังกะสีได้ด้วยตัวเองดังนั้นเมื่อเราเติมเข้าไปจะช่วยในการที่จะสร้าง T cell lymphocyte ให้มีประสิทธิภาพดีและดียอดเยี่ยมได้ดังนั้นสารอาหารที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันดังมีองค์ประกอบก็คือโคลอสตรุม เบต้ากลูแคน และองค์ประกอบของซิงค์กลูโคเนตจึงมีประโยชน์และคุณค่าในการที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายได้เป็นอย่างดี สรุปประโยชน์ที่ได้จากการรับประทานสารที่เพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายจะมีประโยชน์ดังต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งก็คือเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทุกชนิดของร่างกายเพื่อที่จะสามารถปกป้องร่างกายต่อเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียเชื้อราและปรสิตได้ และสามารถเพิ่มจำนวนเซลล์ของเม็ดเลือดขาวให้มีประสิทธิภาพอย่างดี สามารถปรับสมดุลของร่างกายให้ดีและดีพร้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีอาการภูมิแพ้ และสามารถที่จะ สร้างภูมิคุ้มกันทุกชนิดที่ร่างกายต้องการได้อย่างเพียงพอนอกจากนี้แล้วสารที่สร้างภูมิคุ้มกันตรงนี้ก็จะประกอบด้วยแร่ธาตุวิตามินมี growth factors ซึ่งจะเป็นตัวที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวให้เพิ่มขึ้นช่วยเพิ่มระบบการขับถ่ายให้ดียิ่งขึ้นและจะทำให้ผิวพรรณดีขึ้นด้วยเช่นกัน มีคำถามว่าเราจะรับประทานสารที่เพิ่มภูมิคุ้มกันนี้ได้อย่างไรในระยะสั้นหรือระยะยาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่จะรับประทานสารนี้ควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญและการรับประทานโดยเฉพาะอย่างยิ่งขึ้นอยู่กับอายุของท่านสภาวะสุขภาพของท่านโรคที่ท่านเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการรับประทานระยะสั้นจะช่วยในการที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันของท่านอย่างรวดเร็วส่วนระยะยาวก็ไม่ได้มีผลข้างเคียงใดๆและสามารถที่จะปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ ในตอนสุดท้ายนี้อยากจะขอบคุณทุกท่านและอยากจะให้ทุกท่านมีสุขภาพดีเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยกันและเราจะสู้โรคปลอดภัยไปด้วยกันตลอดปีนะคะด้วยความปรารถนาดีค่ะสวัสดีค่ะ